ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทักทายนะคะ มื้อนี้ Madam Doi กะสิพามาเก็บไอ้ผักฟันสิงโตนะคะ แม่นบ่ค่ะ <laughs> ถ้า Madam Doi เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ Madam Doi บ่เคยกินนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะเนี่ย <laughs> เราก็บ่ไปเก็บไสอะค่ะ สิมาเก็บอยู่สวนเจ้าของนี่แหละ อยู่หน้าบ้านนะคะ มันกำลังโป่งพี่น้อง กำลังขึ้นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ แล้วก็บ่ทันได้ยาวปานใด บ่ทันได้แก่ แต่ Madam Doi ว่าบ่เข้าใจนะคะ ว่ามันกินได้ไปนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นต้นจั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง เนี่ยค่ะ มันขึ้นนำหญ้านะคะ นำสวนนะคะ นำไอ้ เขาเรียกอะไร สนามหญ้า สนามหญ้าบ้าน Madam Doi นะคะ ปีก่อน Madam Doi เก็บทิ้งนะคะ เก็บทิ้งแล้วก็ ตอนนี้สิมาเก็บนะคะ ก่อนโลโบมันสิเอาไปกินเบิดนะคะ อันพ่อใหญ่ลาวเอาอันเครื่องตัด อันตัดหญ้าลงค่ะ โลโบนะคะ Madam Doi ย้านบ่ได้กิน เพิ่นว่าเป็นผักขี้เหล็กแม่นบ่ค่ะ คือจั่งขี้เหล็กแม่นบ่ เอาจะมีรสขมนิดๆแม่นบ่ โอ้ Madam Doi มักนะคะ ปีก่อนบ่ได้กินค่ะ โลโบมันมาตัดหญ้าแล้วค่ะ พี่น้องเอ๋ย หญ้าก็ขึ้นเป็นหย่อมๆค่ะ เพิ่นมาตัดหญ้า เดี๋ยวเพิ่นสิตัดอันผักเฮาไปเบิด แล้วเฮาก็สิบ่ได้กินค่ะ <laughs> เดี๋ยวพ่อใหญ่ว่ามันหลายอยู่ เพิ่นว่า เดี๋ยวก็ขึ้นหลาย แต่ว่า Madam Doi สิบ่มีเวลาอยู่เนี่ยค่ะ Madam Doi ต้องขึ้นบนเขาอีก ไปบ้านบนเขานะคะ ส่วนมากสิอยู่บ้านบนเขานะคะ สิได้ไปเฮ็ดงานนะคะ อยู่พุ้นก็ อยู่นี่ก็งานหลาย อยู่นั่นก็งานหลาย เนี่ยค่ะ พี่น้อง แม่นบ่ค่ะ โอ้ย ผู้ใดมีความรู้บอกให้เด้อค่ะ <laughs> Madam Doi สิเก็บไปกิน แต่ Madam Doi คิดว่ามันอ่อนมันดีแม่นบ่ค่ะ มันดีบ่ มันสิดีกว่าอันแก่นบ่จ้ะ เดี๋ยวมาเก็บกันค่ะ ตั้งขากล้องก่อนค่ะ ทักทายเด้อค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ เป็นจั่งใดน้อ Madam Doi ก็ 300 ซับแล้วค่ะ 300 กว่า มื้อนี้อะค่ะ สิว่าบ่ลบ ลบอยู่หน่อยหนึ่ง อัน เดี๋ยวได้ เดี๋ยวลบ เดี๋ยวได้ เดี๋ยวลบ เพิ่นก็ โอ้ย พี่ยูก็จะเป็นเนาะ โหดกับอีฉันเนาะค่ะ อ้าว ได้ไป เนี่ยค่ะ ตั้งกล้องเก็บเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยค่ะ เอ้ย ได้แล้ว <laughs> ของขากล้องมันก็น้อย เนี่ยค่ะ มี เบิ่ง Madam Doi สิตัดขึ้นให้เบิ่งกันนะคะ กินได้บ่ล่ะเนาะ มันคืออ่อนแท้ล่ะค่ะพี่น้อง ดูค่ะ ส่ำนี้กินได้บ่พี่น้อง บอก Madam Doi เด้อ เห็นเขาเจ้าเก็บเป็นแบบใบแก่ๆ แล้ว แล้วก็มีดอกนะคะ Madam Doi บ่เคยกินนะคะ ปีนี้ Madam Doi สิเก็บไปกินนะคะ <laughs> เดี๋ยวสิลงคลิปเด้อพี่น้อง ทักทายมา Madam Doi มามื้อ <laughs> ว่ามันกินได้ไปค่ะ แต่คือจั่งเฮาเก็บอันยอดไอ้ผักขี้เหล็กนะคะ ยอดขี้เหล็กเฮา คันเฮากินอ่อนๆ มันก็สิดีกว่าใบแก่นะคะ ส่วนมาก Madam Doi ซื้ออยู่นี่ ขี้เหล็กนะคะ กำน้อยๆ 40 กว่าโครนนะคะ คิดไว้ 40 กว่าโครนนะคะ มื้อนั้นซื้อไปมีแต่ใบแก่ๆ พี่น้องเอ๋ย บ่แซ่บก็บ่แซ่บ คันมันแทนขี้เหล็กได้ก็สิดีใจมากๆ เลยค่ะ นะคะ เอาเก็บค่ะ เก็บพี่น้อง ก่อนโลพีโลโบมันสิมากินของฉันไปเบิดนะคะ มา มาค่ะ เก็บนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง Madam Doi สิไปแกงหยังเนาะ แกงใส่ปลาแดกติค่ะ <laughs> แกงใส่ปลาร้าเนาะค่ะ แกงใส่ปลาแดกปลาร้านี่แหล้ว ของมักนะคะ ดูค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งค่ะพี่น้องค่ะ 6 โมงครึ่งของสวีเดนนะคะ 6 โมงครึ่ง ตะวันก็ลงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็แดดดีค่ะมื้อนี้ นึกว่าฝนสิตก ยังไม่ได้ตกนะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ เห็นแฟนว่ามื้ออื่นฝนสิตกพะนะว่า Madam Doi เก็บอ่อนไปบ่ค่ะ แต่ว่าคิดว่าอ่อน อ่อนๆ นั่นสิเป็นตาแซ่บพี่น้อง มันเป็นยานะคะ เบิ่งในนั่นมันเป็นสรรพคุณ มันเป็นยา มันก็สิคล้ายๆ ขี้เหล็กบ้านเฮา แล้วก็สะเดานะคะ คันมันเป็นรส Madam Doi บ่เคยชิมนะคะ บ่เคยกิน แต่เพิ่นว่ารสขมนะคะ เดี๋ยวมันกินสดได้อยู่แม่นบ่ เดี๋ยวลองกินเบิ่ง มันเป็นจืดๆ เด้อพี่น้อง มันก็บ่ขมเด้ล่ะ ขมนิดๆ นะคะ มีรสขมนิดๆ นิดเดียวเอง บ่คือสัตว์ เนี่ยค่ะ แดดส่องบ่พี่น้องคะ แม่นบ่ พวกเจ้าว่า เนี่ยค่ะ ทักทาย Madam Doi เด้อ เดี๋ยวมันนอนกินตายแล้วค่ะ <laughs> ย้านตาย หากินคน โอ้ย อยากกินแต่ย้านตายนะพี่น้องเอ๋ย อยากกินหลายแต่ย้านตาย โอ้ย คนเฮานี่ก็ได้ เนี่ยค่ะ พี่โลมาแล้วค่ะ พี่โลโบ ได้ละ มาค่ะ มาค่ะ มาเก็บซอยกันนะคะพี่น้อง เมื่อกี้ Madam Doi ตัดอันสนาม เอ้ย ตัดหญ้าอยู่ขอบสระนะคะ เหยียบไปเหยียบมาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เหยียบแล้วก็มากินผัก รู้สึกว่ามันสิให้มันต้นใหญ่กว่านี้บ่พี่น้อง เนาะ หรือยังไง หรือว่ามันอร่อยกว่ากัน Madam Doi ว่ามันก็สิโอเคอยู่เลยเด้ เนาะ เก็บมันเลย อย่าปล่อยมันทิ้ง <laughs> เก็บนวลมันโหลดอะเจ้ โอ้ย เห็นไหมคะ เห็นเขาเจ้าเก็บกินนะคะ เอานึก Madam Doi ก็ว่า เอ๊ะ มันต้นอันนี้มันอยู่บ้านฉันก็มีดอกสีเหลืองๆ นี่ว่ะ ปีก่อนฉันเก็บทิ้ง ฉันเก็บทิ้งอย่างหลายเลย แฟนก็เลยมาเสิร์ชเบิ่งในเน็ตนะคะ ว่าเออ มันกินได้ สรรพคุณดีมากเลยเธอ เพิ่นว่า โอ้ย เสร็จอีฉันล่ะค่ะ <laughs> แฮงไปเห็นเขาเจ้าเก็บกันนะ โอ้ย เพิ่นว่าคือผักขี้เหล็ก เพิ่นน่ะว่า แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก แกงอุจจาระเหล็กนะ เหล็ก โอ้ย ดูค่ะ กำลังงามพี่น้องค่ะ กำลังอู่รั่วค่ะ กำลังแบบยอดแบบ กำลังดีนะคะ กินส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าแกงเป็นช่อเป็นช่อมันเลย บวย แกงใส่หมูติพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อน้ำยา อัน ยานางกันเด้อ เดี๋ยวต้องต้มไว้นะคะ เห็นนั่นพี่อหย่างเนาะ มื้อนี้ได้เข้าไปเบิ่งลาวอยู่เนาะค่ะ คนโคราชนะคะ มื้อนี้เพิ่นก็เก็บ พี่ เจ้ามาพิมพ์บอกข่อยเด้อว่าเจ้าแกงกินจั่งใด <laughs> จะมาลงคลิปเบิ่งเด้อ ข่อยสิไปเข้าไปเบิ่งเจ้า พี่คนโคราชนะคะ อหย่างเนาะ จำช่องลาวบ่ได้ แต่ฮู้จักว่าคนโคราช คนโคราชนี่ล่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ Madam Doi มาดึงเบิ่งนะคะ มันเหี่ยวแล้ว ลายตาบ่พี่น้องเอ้ย นั่นค่ะ นี่แกงหนึ่งนะคะ หลายเติบอยู่ค่ะ เดี๋ยวปล่อยมันยาวก่อน อันนี้เก็บก่อนโลโบค่ะ ก่อนพี่โบเพิ่นสิเอาไปกินเบิด แต่บ่เห็นมันอันนั้นเด้ล่ะ มันก็บ่เหยียบ มันก็บ่ตัดเด้ล่ะค่ะ เมื่อกี้มันก็ย่างมานี่อยู่ โลโบก็ได้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมพี่น้อง พี่น้องคะ อ้าว คุณยายกระแตนะคะ เตรียมนะคะ <laughs> Madam Doi สิเอาไปแกงกินนะคะ <laughs> คุณยายกระแตก็บ่เคยกินน่ะ คิดว่านะคะ คุณยายกระแตคอมเมนต์มาค่ะ กินหรือเปล่า ยายกระแตนะคะ อยู่บนเขา เนี่ยค่ะ มันอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันกำลังอ่อนๆนะคะ มันหลายอยู่พี่น้องเอ๋ยด้วย จังเสียค่ะ แต่มันอ่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยว Madam Doi เก็บ หาเก็บกันค่ะ นี่ แม่ง ฮอยเหยียบเอาเด้พี่น้อง <laughs> รอยตีนแน่ๆเลย โอ้ย เนี่ยค่ะ ต้นนี้ค่ะ ดูค่ะ ได้หลายแล้วพี่น้อง ได้แกงหนึ่งแล้ว บรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ แดดเริ่มอ่อน เริ่มลงแล้วค่ะ แต่ว่าบ่มีแดดดอกมื้อนี้พี่น้อง เพิ่งมีแดดบางช่วง Madam Doi ออกมาเฮ็ดสวนนะคะ นี่ค่ะ คลิปทักทายค่ะ ขอบคุณ คลิปนี้กะ เดี๋ยว Madam Doi สิเว้านะคะ ขอบคุณ ขอบอกขอบใจสำหรับคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ติดตาม Madam Doi เข้าใหม่ มาใหม่ และคนเก่านะคะ ที่ว่าติดตามกันมาแล้วก็อยู่นำกันนะคะ อยู่นำกันมาตลอดนะคะ ให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ ก็ขอบอกขอบใจ ขอบคุณหลายๆ ที่บ่ว่าคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามานะคะ พยายามผลักดันกันนะคะ ผลักดันกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านนะคะ กะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ พิมพ์มานะคะ พิมพ์มา พิมพ์มาบอก Madam Doi เนี่ยว่ากินได้บ่ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ